เนื่องจากทางช่องไม่ได้เปิดการสร้างรายได้จึงอยากขอแรงสนับสนุนนิยายจากทุกคนเงินที่ได้จากการโดเนทเราจะนำไปเปิดนิยายตอนต่อไปเพื่อมาทำคลิปขอบคุณค่ะ ตอนที่40ตระกูลอู่ที่แน่นขนาด อู่เฉินเหมือนจะเดาความคิดของทุกคนออกเขาเดินไปหาสาวใช้ด้วยรอยยิ้มก่อนจะหยิบกล่องไม้ขึ้นมาจากถาดใบหนึ่งแล้วเปิดมันออกยาสีแดงที่มีลวดลาย3เส้นสะท้อนขึ้นมาในสายตาของทุกคนพร้อมกับกลิ่นหอมหอมลอยเข้ามาแตะจมูกยาฉีซวนหากกินยาฉีซวนเข้าไปจะทำให้การบ่มเพาะของผู้กินถูกยกระดับขึ้นบนใบหน้าของอู่เฉินเผยรอยยิ้มจางๆออกมาขณะเอ่ยแนะนำเม็ดยานี้ เขาปิดกล่องไม้แล้ววางลงที่เดิมจากนั้นก็เดินไปหาสาวใช้อีกคนและหยิบกล่องไม้ขึ้นมาอีกใบพลางแนะนำต่อไปว่าส่วนนี้คือยาฟื้นฟูเมื่อผู้บ่มเพาะขอบเขตฉีซวนได้กินเข้าไปแล้วอาการบาดเจ็บทั้งภายในและภายนอกก็จะหายเป็นปลิดทิ้งแม้แต่อาการบาดเจ็บเรื้อรังในสมัยหนุ่มๆก็ยังพลอยดีขึ้นอีกด้วย อู่เฉินวางกล่องไม้ลงแล้วเดินไปหยิบกล่องไม้อีกใบขึ้นมาก่อนจะอธิบายว่าส่วนนี้คือยาปราณมันสามารถฟื้นฟูลมปราณที่สูญเสียไปแล้วให้กลับคืนมาได้เวลาที่ต่อสู้กับศัตรูหากใช้ยาปราณจะทำให้มีโอกาสชนะเพิ่มมากขึ้น ทุกครั้งที่อู่เฉินแนะนำยาดวงตาของทุกคนก็ยิ่งร้าวร้อนขึ้นมาหลังจากแนะนำยาทั้ง3ชนิดเรียบร้อยแล้วแต่ละคนก็พากันหายใจอย่างหนักหน่วงและจ้องมองไปที่กล่องไม้เหล่านั้นอย่างหิวกระหายความโลภค่อยๆคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆพวกเขาถึงกับอยากร่วมมือกันฆ่าอู่เฉินเพื่อแย่งยาพวกนี้มา บรรยากาศในห้องค่อยๆเริ่มแปลกไปแม้กระทั่งมีจิตสังหารแผ่ออกมาจางๆเมื่อสังเกตเห็นอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของทุกคนอู่เฉินถึงกลับอมยิ้มขึ้นมาในดวงตาสีเข้มฉายแววคาดหวังออกมาอยากจะปล้นงั้นหรือ เขาแทบตั้งตารอให้คนเหล่านี้ลงมือไม่ไหวหากเป็นแบบนั้นจะได้ถือโอกาสทดสอบพลังของตัวเองในตอนนี้ไปด้วยเลย การบ่มเพาะพลังกับเหล่าเด็กน้อยในสำนักดังเฉียงอยู่ทั้งวันมันทำให้เขาแทบจะลืมไปว่าตัวเองเคยเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองทะเลทราย บางทีผู้นำตระกูลเหล่านี้อาจจะทำให้เขาฟื้นฟูความรู้สึกกขอองค์การเป็นยอดอันดับหนึ่งในปีนั้นขึ้นมาได้ แต่น่าเสียดายแม้ว่าผู้นำตระกูลเหล่านี้อยากจะได้ยาทั้งหมดมาเป็นของตัวเองแต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถยับยั้งอารมณ์ด้านมืดของตัวเองลงได้ไม่มีใครกล้าลงมือ คิดจะแย่งของของอู่เฉินไม่รักชีวิตกันแล้ว อีกอย่างในเมื่อมีวิธีแลกเปลี่ยนเม็ดยาได้แล้วทำไมต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงด้วยเล่า ไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะสามารถต่อกรกับอู่เฉินได้ต่อให้พวกเขาทั้งหมดร่วมมือกันก็ไม่แน่ว่าจะสามารถคุกคามอู่เฉินได้มากนัก ซีดดอดอทุกคนพากันสูดหายใจเข้าลึกๆและกดความคิดที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงลงจากนั้นอารมณ์ของพวกเขาก็ค่อยๆกลับมาเยือกเย็นเหมือนเดิมอู่เฉินรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยจากนั้นเขาก็โบกมือเอาละข้าก็แสดงยาให้พวกท่านดูแล้วถ้าพวกท่านยินดีที่จะแลกเปลี่ยนก็ให้กลับไปเตรียมของมาโอกาสมีแค่ครั้งเดียวหากพลาดไปแล้วก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือน เมื่อสังเกตเห็นความผิดหวังของอู่เฉินทุกคนก็รู้สึกยินดีขึ้นมาทันทีโชคดีที่พวกเขาไม่บุ่มบ่ามอทำอะไรโง่ๆลงไป แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะโลภจนหน้ามืดตามัวยกตัวอย่างเช่นหลินจ้านผู้นำตระกูลหลินเขาไม่เคยมีความคิดที่จะปล้นอู่เฉินเลยสักนิด ในเมื่อรู้ว่าสามารถใช้เคล็ดวิชาดัชนีธรรมดาขั้นสูงงมอแลกเม็ดยาได้แล้วทำไมต้องเอาตัวไปเสี่ยงอันตรายด้วย มันไม่ฉลาดเอาซะเลยหลังจากเงียบไปสักพักหลินจ้านก็ถามขึ้นมาว่าผู้นำตระกูลอู่ข้าขอถามอีกสักข้อนอกจากเคล็ดวิชาดัชนีธรรมดาขั้นสูงแล้วข้าสามารถใช้เคล็ดวิชาอื่นมาแลกยาได้หรือไม่ ในความเห็นของเขาในเมื่อเคล็ดวิชาดัชนีสามารถนำมาแลกยาได้ถ้าอย่างนั้นเคล็ดวิชาที่ล้ำค่ามากกว่านั้นก็น่าจะนำมาแลกยาได้หรือเปล่า เมื่อได้ยินคำถามของหลินจ้านคนอื่นๆก็พากันมองไปที่อู่เฉินด้วยสายตาคาดหวัง พวกเขาไม่สามารถหาซื้อยาขั้นที่หนึ่งได้อย่าว่าแต่ยาขั้นที่หนึ่งเลยถ้ายาขั้นที่สองหลุดออกมาวางขายต่อให้พวกเขาขายทรัพย์สินทั้งหมดที่มีก็ไม่อาจซื้อมันมาได้มีเพียงแค่เม็ดยาเท่านั้นที่เป็นสินค้าที่ประเมินค่าไม่ได้แม้ว่าบางคนจะมีเงินแต่ก็ไม่มีช่องทางที่จะซื้ออันที่จริงแล้วเม็ดยาส่วนใหญ่ที่ถูกหลอมออกมามักจะถูกคนจากตระกูลใหญ่ๆในเมืองฟู่เฉิงแย่งซื้อไปหมดบางครั้งหากมียาหลุดเข้ามาขายในตลาดผู้คนก็จะพากันแห่ไปซื้ออย่างรวดเร็วจนไม่เหลือถึงมือพวกเขา มันไม่ง่ายเลยที่จะมีโอกาสดีๆแบบนี้ปรากฏขึ้นดังนั้นพวกเขาย่อมหวังที่จะแลกเปลี่ยนพวกมันในจำนวนที่มากที่สุดต่อให้ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากพวกเขาก็ไม่คิดเสียดาย ยิ่งไปกว่านั้นเท่าหากเคล็ดวิชาดัชนีระดับธรรมดาขั้นสูงสามารถแลกยาได้ แล้วทำไมพวกเขาไม่คิดหาช่องทางเพิ่มเพื่อรับเม็ดยาเพิ่มขึ้นล่ะ ข้าเข้าใจความคิดเจ้าแต่เฉินส่ายหน้าด้วยท่าทีเสียดายข้าต้องขอโทษด้วยมีแค่เคล็ดวิชาดัชนีธรรมดาขั้นสูงเท่านั้นที่สามารถแลกได้หลังจากที่ได้ยินคำตอบนั้นทุกคนต่างก็พากันผิดหวังขึ้นมาแต่ก็ได้แต่ยอมรับมันยังไงซะพวกเขาก็ไม่อาจบังคับให้อู่เฉินให้ยอมรับแลกเคล็ดวิชาอื่นได้หรอกจริงไหม ต่อให้พวกเขาจะพากันคิดแบบนั้นแต่ไม่มีใครมีความสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ ความเงียบเข้าปกคลุมไปทั่วห้องจากนั้นหลินจ้านก็ปรายตามองทุกคนที่อยู่รอบๆก่อนจะกระแอมไอออกมาแล้วพูดกับเหมาและเหยาหยงฉายว่า พี่เหมาพี่เหยาข้าเพิ่งนึกได้ว่ามีเรื่องด่วนที่ต้องรีบไปจัดการดังนั้นข้าขอตัวกลับไปจัดการก่อนใช่พอน้องหลินพูดแบบนี้ข้าก็นึกได้ว่าตัวเองก็มีเรื่องด่วนเช่นกัน น้องหลินพี่เหมาบังเอิญเลยข้าเองก็มีธุระที่ต้องกลับไปจัดการที่บ้านเช่นกันเอาละไม่ต้องพูดอะไรกันมากข้าขอตัวกลับก่อน ตอนนั้นทั้งสามคนทำตัวราวกับว่าไฟไม่มาถึงคิ้วแล้วแต่ละคนต่างยกข้ออ้างนี้ขึ้นมาแล้วรีบแยกย้ายกลับบ้าน เมื่อเติ้งเป่ยอเซียวสอวี่หยางหัวคุณและคนอื่นๆเห็นแบบนั้นก็พากันนั่งไม่ติดขึ้นมาต่างคนต่างรีบกล่าวลาอู่เฉินแล้วพุ่งออกจากจวนตระกูลอู่แทบไม่ทันราวกับว่าที่บ้านเกิดเพลิงไม่ขึ้นมา แม้ว่าอู่เฉินจะเตรียมยาไว้มากมายแต่ใครจะรู้ว่าตระกูลอื่นนั้นจะมีเคล็ดวิชาดัชนีทรดาขั้นสูงเท่าไหร่เท่าหากพวกเขาชักช้าแค่ก้าวเดียวบางที เม็ดยาเหล่านั้นคงถูกแลกเปลี่ยนไปหมดแล้วก็ได้หากเป็นเช่นนั้นพวกเขาคงรู้สึกเสียใจแย่ รอเดี๋ยวก่อนอย่าลืมช่วยข้าประกาศเรื่องนี้ออกไปด้วยอู่เฉินแสดงสีหน้าเหมือนไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะออกมาดีทว่าเขาก็ไม่ได้ที่จะตะโกนบอก ได้ผู้นำตระกูลวางใจได้ข้ารับปากกว่าจะประกาศเรื่องนี้ให้ ทุกคนต่างพากันรับปากแต่จะมีใครทำบ้างนั้นก็ไม่ใครรู้ สักพักคนในห้องก็หายไปกันหมดเมื่อมองดูผู้คนที่พากันวิ่งกลับบ้านของตนเองอู่เฉินก็ลูบหัวแล้วยิ้มออกมาอย่างขมขื่นยามากมายเช่นนี้ไม่รู้ว่าพวกนี้จะใจร้อนไปทำไมยังไงซะมันก็ไม่พอแลกหอรออกอ เขาจินตนาการออกว่าอีกไม่นานเขาจะต้องยุ่งตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนอู่เฉินส่ายหน้าและพูดกับสาวใช้ข้างกายว่าเจ้าไปต้มชามาอีกสัก 2-3 กาจะได้มีดื่มกันครบทุกคน หลังจากส่งทุกคนกลับไปแล้วอู่เฉินก็กลับไปที่ห้องทำงานแต่นั่งไม่ทันไรหลินจ้านที่ออกไปไวที่สุดก็กลับมาหาเขา เมื่อเห็นหลินจ้านเหไมและคนอื่นๆแบกกล่องใบใหญ่มาด้วยตาของอู่เฉินก็เป็นประกายขึ้นมานี่พวกเจ้าไม่ทำเกินไปหน่อยคงไม่ได้ขนเคล็ดวิชาออกมาจากตระกูลทั้งหมดหรอกนะ ไม่ใช่ว่ามันประหยัดเวลากว่างั้นหรือหลินจ้านยิ้มเมื่อมองไปที่เหมาและเหยาหยงฉายที่แบกกล่องขนาดใหญ่มาด้วยทันใดนั้นเขาก็แสดงสีหน้าอึดอัดออกมาคิดไม่ถึงจริงๆว่าพี่เหมาพี่เหยาจะคิดแบบเดียวกับข้าเพื่อกลับมาจวนตระกูลอู่เร็วขึ้นพวกเขาจึงไม่มีเวลาแม้แต่จะตรวจสอบว่าเล่มไหนคือเคล็ดวิชาดัชนีธรรมดาขั้นสูงสุดท้ายจึงตัดสินใจคว้าทุกเล่มใส่กล่องแล้วยกมาที่จวนตระกูลอู่หลังจากนั้นก็ค่อยตรวจสอบอีกทีเหไมก็เผยรอยยิ้มอับอายออกมาคนเก่งนะย่อมเห็นตรงกันอยู่แล้ว เมื่อเห็นสีหน้าเก้อเขินของทั้งสาม อู่เฉินก็ถอนหายใจออกมาและพูดขึ้นว่า งั้นพวกเจ้าก็ตรวจสอบมันเถอะเมื่อไหร่ที่เจอเคล็ดวิชาดัชนีระดับธรรมดาขั้นสูง เมื่อนั้นก็ค่อยนำมาแลกยากับข้าแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกหลินจ้านกับอู่เฉินนั้นจะไม่เลว แต่อู่เฉินก็ไม่ยอมผ่อนปรนเขายังคงยึดกฎตามเดิม พวกหลินจ้านก็ไม่คิดว่าอู่เฉินจะยอมผ่อนปรนให้อยู่แล้ว ดังนั้นเมื่ออู่เฉินพูดจบพวกเขาก็วางกล่องลงที่นอกห้องโถง จากนั้นก็รีบหาเคล็ดวิชาทันทีด้านนอกจวนตระกูลอู่ ยำตระกูลหลิน ตระกูลเหมาและสมาชิกตระกูลอื่นๆต่างก็มาที่นี่เพื่อรอ ผู้นำตระกูลของตนเมื่อเห็นว่าผ่านไปนานแล้วแต่ พวกหลินจ้านก็ยังไม่ออกมาอีกคนเหล่านั้นจึงเริ่ม จับกลุ่มพูดคุยกันขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ นั้นตรงหัวมุมถนนที่ห่างออกไปก็มีการเคลื่อนไหว บางอย่างเกิดขึ้นสิ่งนั้นได้ดึงดูดความสนใจของพวกเขาขึ้นมา เติ้งเป่ยอเซียวผู้นำตระกูลเติ้งและสอหยางผู้นำตระกูลสอวี่ต่างพากันเดินมาที่บ้านตระกูลอู่พร้อมกับคนกลุ่มใหญ่ คนเหล่านั้นล้วนถือกล่องมาด้วยพวกเขามาถึงแทบจะพร้อมกันกับพวกหลินจ้านคนฉลาดไม่ได้สู้กันด้วยอาวุธแต่เป็นความคิดผลก็คือบ้านตระกูลอู่กลับมาคึกคักกันอีกครั้ง ด้านนอกจวนตระกูลอู่กลายเป็นแหล่งรวมยามจากตระกูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นตระกูลหลินตระกูลเหมา ตระกูลเติ้งตระกูลสอวี่ตระกูลหัวเรียกได้ว่ายามแทบทุกตระกูลทั่วเมืองทะเลทรายต่างมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ทำให้ประตูด้านหน้าจวนตระกูลอู่เต็มไปด้วยผู้คนจนแน่นขนาดไปหมด น้องชายเจ้ามาจากตระกูลไหน เจ้ากำลังเหยียบเท้าข้าอยู่นะรู้ไหมหึขอโทษทีพี่ชายที่นี่คนเยอะเกินไปโปรดเข้าใจข้าด้วย เร็วเข้ามีคนมาอีกแล้วเจ้าขยับไปหน่อยสิ ข้าขยับไม่ได้แล้ว ขยับไปอีกนิดหน้าก็แนบกับกำแพงแล้วพี่ชายข้าเรียกเจ้าว่าพี่ชายแล้วนะเลิกเหยียบเท้าข้าสักทีนิ้วเท้าข้าจะแตกอยู่แล้ว อากกเบาหน่อยหน่อยนิ้วเท้าข้าจะหลุดอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าใครโชคร้ายที่ถูกเหยียบจนนิ้วเท้าแทบจะหลุด แต่ฟังจากเสียงแล้วอย่างน้อยๆผู้โชคร้ายก็ไม่มีแค่คนเดียว ด้านนอกห้องโถงหัวคุณผู้นำตระกูลหัวเดินฝ่าฝูงชนเข้ามา และเดินตรงเข้าไปในห้องโถงท่ามกลางสายตาแปลกใจของอู่เฉินจากนั้นเขาก็ยื่นเคล็ดวิชาทั้งหมด3เล่มให้กับอู่เฉินพร้อมกับพูดว่า นี่คือเคล็ดวิชาดัชนีระดับธรรมดาขั้นสูง เชิญผู้นำตระกูลอู่ตรวจสอบเดิมทีเขาก็ถูกปลูกฝังมาให้เป็นคนเจ้าระเบียบอยู่แล้ว ฉะนั้นเคล็ดวิชาและทักษะทั้งหมดจึงถูกแบ่งประเภทและจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ง่ายต่อการค้นหา อู่เฉินรับตำรามาเขาจดชื่อเคล็ดวิชาลงบนกระดาษจากนั้นก็ถามขึ้นมาว่าผู้นำตระกูลฮั่วท่านต้องการแลกยาชนิดไหน ยาฉีซวนยาปราณยาฟื้นฟูอย่างละเม็ดหัวคุณครุ่นคิดสักพักและบอกยาที่เขาต้องการจะแลกเปลี่ยน อู่เฉินพยักหน้าจากนั้นก็ส่งกล่องไม้3ใบให้อีกฝ่าย เมื่อรับกล่องไม้มาหัวคนก็กดความตื่นเต้นเอาไว้ในใจก่อนจะประสานมือบอกลาผู้นำตระกูลอู่ข้าขอลา ไม่รอให้อู่เฉินได้พูดอะไรหัวคุณก็รีบออกจากห้องโถงไปทันทีและหายไปในกลุ่มฝูงชนราวกับกลัวว่าอู่เฉินจะเปลี่ยนใจทีหลังทันทีที่หัวคุณเดินออกไปก็มีบางคนเข้ามาในห้องโถงต่อทันที หลินจ้านเหมาเติ้งเป่ยอเซียวและคนอื่นๆค้นหาเคล็ดวิชาดัชนีไปพลางจ้องมองคนที่เข้าไปแลกเม็ดยาด้วยความอิจฉาไปพลางในใจก็รู้สึกขมปอร่าขึ้นมาข้าสาบานหลังจากที่กลับจวนไปในครั้งนี้ข้าจะจัดเรียงทักษะและเคล็ดวิชาไว้อย่างดีจะไม่ยอมให้มันปนกันมั่วแบบนี้อีก บางคนเก็บของที่บ้านอย่างเป็นระเบียบเพื่อที่เวลามองจะได้รู้สึกสบายตาส่วนบางคนนั้นชอบวางของระเกะระกะไปทั่วนึกอยากจะวางตรงไหนก็วางพอถึงเวลาจะใช้ก็ค่อยพลิกหาอีกทีและตอนนี้คนที่ไม่เก็บของเป็นที่เป็นทางก็ได้ลิ้มรสความไร้ระเบียบของตัวเอง